สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ดินจะมาทานโกปิคอฟนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม แต่ว่าเป็นร้านอาหารเช้าเฮ้ยน้ำแข็งมันมาจากท่อ น้ำแข็งมันหล่นมาจากท่อข้างบนอะ One breakfast signature and one ice Milo. Large. Yeah, signature breakfast นะคะ ก็จะได้เป็นไข่ลวกสองฟองนะคะ มันก็จะมีซอส เดี๋ยวขอชิมซอสก่อนละกันว่ามันเป็นซอสอะไรอ่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็น soy sauce นะ แต่ว่ามันดูเหนียวเหนียว อืมก็ soy sauce แหละ เป็นซีอิ๊วแต่มันเหนียวอ่ะ แปลกเนาะ นี่เป็น soft boil นะคะ ก็คือไข่ลวกผัดคุณป้าก็เลอะมากเลย นี่ทุกคน
ก็คือ feel แบบไข่ลวก
ไข่ลวก feel ไข่ลวกตอนเช้า สิ่งที่เซตนี้มันจะมาด้วยก็คือ อันนี้คือ kaya toast นะคะ kaya toast เนี่ยก็คือขนมปังที่เขาใส่เนยไว้ข้างใน แบบนี้ แล้วก็มีอะไรอีกอะ
เหมือนเป็นแยม kaya เป็นแยมอ่ะ
เป็นแยม kaya ใช่ไหม
ใช่ที่โรงแรมก็มีแบบนี้เลย
ก็คือตัด
มันจะหวานหวาน
ตัดเนยใส่อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวลองชิมก่อน ต้องกัดตรงที่มันมีเนยแล้วก็มี kaya นะ มัน feel สังขยาไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าอร่อยนะ มันมีเนย
คือมันมีซอสมันจะหวานหวานนิดนึงอ่ะ
ฉันเห็นเขาทำคือเขาแบบราดเลย dip ลงไป อืม ไข่ลวกกำลังดีเลย แล้วก็อันนี้เป็นโกปินะคะ น่าจะแปลว่ากาแฟ เขาใส่เนยด้วย ฉันเห็นเขาใส่เนยลงไปในกาแฟ ร้อนอ่ะ หวานมัน เป็น feel กาแฟโบราณ แล้วฉันก็เห็นเขา dip อย่างนี้ด้วยนะ อาหารเช้าแบบ signature ชาวสิงคโปร์ อร่อยดี เมนูนี้เท่าไหร่วะ ซื้อคู่กับไมโลหกเหรียญน่ะ ไมโลมันประมาณ
สองกว่า
ไมโลสองจุดสี่ก็นี่จะน่าจะสักสี่สี่เหรียญก็ไม่แพงเลยแปดสิบบาทไม่ถึงร้อยทั้งหมดเนี่ยเซตเนี้ยไม่ถึงร้อยบาทเลิศ ไมโลก็คิดว่าไมโลอร่อยได้กว่านี้ ไมโลอร่อยได้กว่านี้ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบไมโลที่ชงไว้แล้ว ไม่ใช่ไมโลชงสด ไมโลรถเข็นแถวบ้าน
เนี่ย
จะเข้มข้นกว่า แปลกเนาะ เครื่องดื่มที่ชงมาแล้ว มันไม่รู้ทำไมมันไม่อร่อยเท่าเครื่องดื่มที่ชงใหม่ ตอบไม่ถูกเหมือนกัน สัดส่วนอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าความสดใหม่มันทำให้เครื่องดื่มที่ชงใหม่ตอนนั้นมันอร่อยกว่า และนี่ก็คือ kaya toast นะคะที่ kopi tiem ค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Toast Box นะคะ จะมาสั่งเมนูดัง Can I have one traditional kaya toast? Yeah, the whole set. What are some other menus that you recommend?
Uh, we'll have peanut thick toast. One ice lemon tea. แล้วน้องเอาอะไร Ice Milo. That'll be all. Fourteen sixty. สิบสี่เหรียญหกสิบเซนต์นะคะ นี่เป็นมื้อที่สองเมื่อเช้าเรากิน kaya toast ร้านข้างล่างไป เดี๋ยวเราจะมาลองกินร้านนี้ดูว่าอร่อยไหม ห้าง Vivo นะคะ Is Dancing Crab still there? I was here in twenty nineteen and they have Dancing Crab over there. อันนี้ก็จะเป็นเนยนะคะ The toast getting toasty. เขาก็จะสไลด์ตรงกลางนะคะ Kaya sauce. What is the kaya sauce made of? Is it like pandan? Coconut. Oh, coconut and brown sugar. Oh, that's nice. Because I tasted this morning, I'm figuring it out. What? อันนี้เป็น peanut นะคะ แล้วเขาก็จะสไลด์แบบนี้ด้วย เก๋มากเลย Get some stick on it. ห้าโมงกว่าแล้วนะ คนก็ยังมากิน kaya toast ซึ่ง kaya toast เนี่ยบางร้านขายถึงแค่ สิบเอ็ด โมง เพราะเป็นเมนูอาหารเช้า แต่ร้านนี้ขายทั้งวัน ร้าน Toast Box เป็นร้านชื่อดังแห่งหนึ่ง ไข่ยังร้อนอยู่เลย มีบางคนนะพี่อ่านในรีวิวบอกว่า อ๋อ ฉันได้ไข่แล้วไข่มันเย็น อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาไปสาขาไหนนะ แต่อันนี้คือเลิศ ไข่ยังร้อนอยู่เลย แล้วมันมีคนหนึงบอกว่า โอ้ my egg came cold เป็นไปได้หรอ เพราะว่ามันมีแท้งน้ำที่เอาไว้ใส่ไข่ไปเลย เออ คือในเซตหนึ่งอ่ะ ห้าจุดเก้า อ๋อ ร้านเมื่อเช้าถูกกว่า ร้านนี้ก็จะแพงกว่าประมาณ สอง ดอลลาร์ แต่ว่าหน้าตาน่ากินกว่า หน้าตาน้องไข่ หน้าตาน้องถาดสะอาดกว่า kaya toast น่ากินกว่า ได้ได้ kaya เยอะมาก soy sauce ของเขานะคะ เขาใช้เขาเขียนว่า dark soy sauce นะคะ เป็นซีอิ๊วดำ แล้วก็นี่จะเป็น white pepper ก็คือไทยขาว เมื่อเช้าจะเห็นว่าเป็นกาแฟ แต่ตอนนี้เขาให้เลือกได้ว่าจะเป็นกาแฟไมโล หรือชา อันนี้เหมือนชานั้นเลยอ่ะ ชาเย็น ขอชิม kaya toast แบบไม่จิ้มอะไรก่อนเลยนะ ซอสฉ่ำกว่าเมื่อเช้ามากอ่ะเฮ้ยไข่มันเลิศอ่ะเธอ อืมชิมชาค่ะ อืม อันนี้นะคะเป็นไอซ์ไมโล ไอซ์ไมโลก็ต้องชิมให้ครบทุกร้านเหมือนกัน เข้มข้นกว่า แต่ว่าชงไว้นานแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็น lemon iced tea อุ๊ย feel sweet tea เลยอะรสชาติเหมือนชาหวานของชาวอเมริกัน แบบชาว South American เขาจะ drink sweet tea ใช่ไหมอันนี้รสชาติเหมือน sweet tea เลย เมนูสุดท้ายของวันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีมากของร้าน ก็คือเมนู peanut toast นะคะก็คือ toast ใส่ peanut butter เลย จะคอแห้งนิดนึง แต่อร่อยดี ร้านนี้นะ พูดตามตรงก็อร่อยกว่าร้านเมื่อเช้า อร่อยกว่าสะอาดกว่า พนักงานเป็นมิตรกว่า แล้วก็เป็นร้านที่แบบเป็น chain เนาะคือมีมีมีทุกห้างเลย ที่เห็นร้านนี้ประมาณแบบ สิบ ครั้งได้ตั้งแต่มา Toast Box ลองมาทานดูมันก็คงเหมือนแบบ After You อะไรอย่างเงี้ยของบ้านเรา ลองมาทานกันค่ะ